มาเปิดประเด็นค่ะ จรรยาบรรณสื่อต้องมีบ้าง ทนายตั้มเตือนสรยุทธรายงานข่าวคดีน้องชมพู่ส่อเสียมประชาชน พาดพิงลุงพลระวังจะโดนคดีค่ะ จากกรณีที่ทางด้านของนายสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่อง 3 ได้ออกมาพูดถึงประเด็นของลุงพลไว้ในบางช่วงบางตอนโดยบอกว่าในรอบ1ปีเศษที่ผ่านมาลุงพลกลายเป็นเซเลบคดีฆาตกรรมไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้น ก็คือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมกลายเป็นเซเลบเป็นผู้ที่ผู้คนให้ความสนใจและบางส่วนให้ความเห็นใจเวลาผ่านไป1ปีกว่าตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่คือหลักการของกระบวนการยุติธรรมนอกจากนี้สรยุทธยังได้บอกอีกว่าปรากฏการณ์ของข่าวสารที่เกิดเซเลบคดีฆาตกรรมขึ้นมาในสังคมไม่น่าเชื่อจริงๆแต่มันเกิดขึ้นแล้วและในช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดนายสรยุทธก็ได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวภาคสนามที่ลงพื้นที่เกาะติดคดีของน้องชมพู่ในจังหวัดมุกดาหารซึ่งพิธีกรข่าวชื่อดังก็ได้เน้นย้ำกับผู้สื่อข่าวภาคสนามว่าในฐานะสื่อมวลชนจะต้องรายงานข่าวคดีน้องชมพู่และลุงพลในฐานะคดีอาชญากรรมที่มีเหยื่อเป็นเด็กวัย3ขวบและปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นหากลุงพลจะออกมาเต้นกับแฟนคลับผู้สื่อข่าวก็ไม่ควรไปเต้นกับลุงพลอย่างมีความสุขและควรรายงานข่าวลุงพลซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่กำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาร้ายแรงในเวลานี้และยังหาเวลามาคลายเครียดด้วยการเต้นรำไม่ควรรายงานข่าวแบบตามติดว่าวันนี้ลุงพลกินอะไรลุงพลจะไปไหนออกงานที่ไหนบรรดา YouTube มาติดตามชื่นชมแม้ยังคงมีคดีติดตัวหรือวิเคราะห์คิ้วดวงตาหรือดวงชะตาของลุงพลสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์และนำเสนอในแง่ของคดีอาชญากรรมที่มีความสลับซับซ้อนล่าสุดทางด้านของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มได้มีการเปิดเผยประเด็นนี้ผ่านการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Freedom ข่าวเล่าถึงเบื้องลึกของการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ยืนยันว่าลุงพลไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีและไม่เคยเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนอกจากนี้นายสิทธาค่ะก็ยังได้มีการฝากข้อความถึงนายสรยุทธที่มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวกรณีแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีและก็การใส่แฮชแท็กเซเลบคดีฆาตกรรมว่าการกระทำนี้อาจเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงว่าลุงพลเป็นผู้ก่อคดีฆาตกรรมซึ่งอาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทได้ ซึ่งส่วนตัวชื่นชอบการทำงานของคุณสรยุทธและเข้าใจเจตนาที่ต้องการจะชี้นำการทำงานของสื่อมวลชนให้กลับมามีจรรยาบรรณดังเช่นในอดีตดังนั้นตนเองจึงอยากให้สื่อติดตามคดีนี้ในกระบวนการทางด้านคดีมากกว่าการเสนอชีวิตความเป็นอยู่ที่มีการโต้เถียงและสร้างความขัดแย้งให้กับบุคคลทนายตั้มค่ะยังมีการกล่าวอีกว่าตนเข้าไปดูใน Facebook ของคุณสรยุทธเพราะติดตามอยู่มีการพูดถึงลุงพลในเรื่องคดีแต่ผมไม่สบายใจที่ใช้คำว่าเซเลบคดีฆาตกรรมคุณสรยุทธอย่าลืมว่าการบอกไปแบบนั้นเหมือนกับว่าลุงพลก่อคดีฆาตกรรมหมิ่นเหม่ต่อการหมิ่นประมาทคนอื่นตนก็ไม่เข้าใจเจตนาของคุณสรยุทธทำไมกล่าวแบบนั้นตอนหลังที่พยายามดูการนำเสนอข่าวก็พบว่าเป็นกลางไม่ได้ว่าอะไรลุงพลตนได้ฟังคลิปคลิปหนึ่งของคุณสรยุทธบอกว่าการเป็นนักข่าวที่ดีไม่ควรไปสร้างกระแสจุดพลุให้คนเป็นเซเลบเหมือนสื่อสร้างลุงพลมาเป็นเซเลบคุณสรยุทธพยายามโฟกัสเรื่องคดีตนถึงเข้าใจเจตนาของคุณสรยุทธให้สื่อเดินตามแนวทางของสื่อที่ดีไม่ได้มาตำหนิเป็นกำลังใจให้คุณสรยุทธอยากให้สื่อมวลชนเดินตามไม่ใช่ข่าวสร้างความเกลียดชังขายข่าวคุณสรยุทธไม่ได้หิวแสงคุณสรยุทธไม่เคยชี้นำอ่านข่าวและบรรยายไปแบบนั้นตั้งแต่มาจัดรายการใหม่ไม่ได้ชี้นำอะไรทนายตั้มค่ะยังมีการกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าชื่นชอบคุณสรยุทธมากในการอ่านข่าวบรรยายข่าวและเป็นตัวอย่างที่ดีแต่ติงนิดนึงคุณสรยุทธถูกดำเนินคดีได้การบอกว่าการเป็นเซเลบคดีฆาตกรรมอย่าไปใช้ที่ไหนอีกแต่ตนกับลุงพลไม่ได้มีปัญหาอะไร